สวัสดีครับ วันนี้ สั่งของจาก Lazada นะครับ เป็น ไมค์ ลอย Shure แต่อาจจะไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ก็ ก็ลองลองซื้อมาดูนะครับเห็นว่ามันมันสวยดี ในราคาประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ค่าส่งด้วยอะไรด้วยก็ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าใคร อยากสั่งหรืออยากได้ก็ไปที่ Lazada นะครับ ถ้าจาก Lazada ไม่มี ก็ไม่ที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมสั่งให้นะครับผม ไม่ได้เอาอะไรก็คือ ตามที่ ตามราคาจริงนะครับ ดูก่อนนะครับผม ว่าเป็นอย่างไร ก็ ในการแพ็คก็แพ็คมาดีครับ เพราะมันมีมีกล่องด้วย นะครับผม มีกล่องด้วย นะครับ นะครับก็ เสร็จแล้วก็เปิดนะครับผม ดูว่าไฟติดหรือไม่นะครับ สิ่งที่แถมมาก็คือคู่มือ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษที่ผมอ่านออกมากนะครับ ธรรมดานะครับ มันมาจากนอก นะครับผม แล้วก็มี ตัวกันไมค์กลิ้งนะครับ กันไมค์กลิ้ง เพราะว่า เอ่อเล่นทันทีเนี่ย บางคนร้องเสร็จปั๊บก็จะวางไมค์เลยนะครับ ในพื้นที่ที่มันเรียบๆเนี่ย ไมค์มันก็จะกลิ้งซ้ายกลิ้งขวา ถ้ามันอยู่สูงหน่อยมันจะติ้งกลิ้งตกลงมา แล้วก็ทำให้ไมค์ใช้ได้ไม่นานนะครับ เสียดายทำไมถึงซื้อ ไมค์ในราคานี้ เสียดายเวลาไมค์ตกแล้ว เคยผมเคยเล่นไมค์ประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าหมื่นนะ แต่ไม่ของผมหรอกแต่คือผมไปเล่นอ่ะ ผมเสียดายเวลา ไปเจอคนเมาบ้างนะครับผม อันนี้ใส่อย่างนี้นะครับผม ใส่ไปเลย อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ถอดออก ถอดออกนะครับผมถอดออกนะอันนี้เอาประมาณนี้ก่อน นะครับ ก็คือ เป็นไมค์ที่ใช้ แบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่ แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากด้วย เสียบกับมิกใช้ได้เลย นะ นี่ นะ ติดแล้วนะครับ แล้วก็ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์ซื้อถ่าน ชาร์จเอาเลยนะครับ ดูยี่ห้อฮะ อันนี้อาจจะกลับหัวหน่อยนะ Shure นะครับ Shure นะครับผม มีสองตัวนะครับเออเราโชว์แค่อันเดียวนะครับผม มีตัวหนึ่งนะฮะ ตามนี้เลย นะครับผม ใครอยากได้นะครับผม ก็ที่ Lazada ถ้า ไม่รู้ว่าจะซื้อยังไงก็ มาผมแล้วกันเดี๋ยวผมซื้อให้ นะครับผม inbox กันมาเดี๋ยวผมซื้อให้นะครับใน ราคา ไม่กี่ตังค์นะครับ สี่ร้อย แปดสิบบาทหรือเก้าสิบบาทได้แหละนะครับแต่ มันจะ มีค่าส่งหน่อยนะครับมันก็จะมัน ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยห้าสิบอ่ะนะรวมๆแล้วนะครับห้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็เป็นไมค์อย่างนี้ด้วยนะครับผมก็ เวลาเราเล่นเราก็เปิดออน มีไฟเขียวขึ้นใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยว ไวๆนี้ก็จะจะลองเสียงแล้วกันนะครับผม ก็เห็นในข้างล่างใต้คอมเมนต์นะบอกโอ้ไมค์ ราคา ดีมากเลยนะครับอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่รู้ว่า เป็นหน้าม้าหรือเปล่านะแต่ก็เขาบอกว่าไมค์มัน ค่อนข้างที่จะจะดีแหละนะครับจะดีเลยล่ะเพราะว่า ในราคาเนี้ยนะแต่ สมกับราคามัน สามสี่ พันเนี่ย ก็โอเคนะก็โอเค นะครับผม แต่เรื่องสัญญาณเสียงอาจจะไปไม่ไกลนะครับต้องบอกอย่างนี้เลย สัญเสียงอาจจะไปไม่ไกลเต็มที่ก็ห้าสิบเมตร นะเต็มที่ก็ห้าสิบเมตรนะครับผมก็ยังไม่ลองเดี๋ยวลองเมื่อไหร่แล้วจะมาบอกให้